สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้อยู่กับรายการ TKCH นะฮะผมกับแขกรับเชิญพิเศษของเรา
ไม่พิเศษนะ
ไม่พิเศษก็ได้
แนนเขาร้องบอลเนี่ยแนนเขาร้องบอลทีม
งั้น ทีมงานของเราบอกเขาขอเล่นก่อน
แนนร้องวอไอสัตว์ร้องวอ
พิมพ์บอกเขาขอเล่นก่อน ทีมงานของเราเช่นเดิมวันนี้เราจะมาต่อกัน EP 2 นะครับคลิปว่าก็มันว่างอะ EP 2ใช่
อ่ะได้นะ
เดี๋ยวเราขอ
กูเชียร์ตกใจแก๊สกูเชียร์แก๊สตัวเองตกใจ
เช็คซีรีส์ใหม่ก่อนนะฮะโอเคครับ นี่เป็นซีรีส์ใหม่ผมยังไม่ได้ลองซื้อนะฮะเดี๋ยวถ้าซื้อเนี่ยจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกัน
มันคล้ายๆนั่นคล้ายๆเอสปอร์ต
ครับวันนี้ ก็มันว่างอะเราจะมาทำอะไรกันดีครับ
ยิงคนด้วย
ผมอยากลองดูครับว่าถ้าผมเล่นตัวอ้วนเนี่ยตัวอ้วนปกตินะครับใส่ headgear เนี่ยฮะ
เฮดเกียร์
นะครับผมจะลองดูครับว่าฝีมือมันจะเกี่ยวกับ
เฮดเกียร์ใช่ไหมเพื่อน
item หรือปืนหรือเปล่าแต่ผมคงไม่ลบสบายให้ท่านผู้ชมดูหรอกนะฮะ
รถ
<laughs> ลดทำไมล่ะฮะ ครับผมจะมาใช้ K2 เนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวจะ ได้ถึงใจถึงอารมณ์มันจะ
ฉายาผมขอเอาแค่นี้นะฮะนี่ผมจะถอดออกให้หมดครับ
โยก
เพื่อเอาความเท่าเทียมครับเอาแค่ฉายาโยกอย่างเดียวฮะเราจะมาดูกัน ทีมงานห้องว่างเปล่า
ฮะ
ทีม
ยังไม่หาเลย
ทีมงานหาห้องเดนแมทให้หน่อย
จะคุยกับแนนอยู่แนนเราถามบอไหมนี่มา
ได้ แหม ทีมงานผมนี่มันรู้ที่ต่ำที่สูงหรือเปล่าเนี่ย
คือนี่คือแบบนี่กูเรียกหัว
เฮ้ย
มาดิสัตว์
เซิร์ฟเต็ม
เรือไปเรือไปว่าง
เมื่อกี้เจอห้องแล้วเหมือนกันอ่ะไปหาใหม่
เรือไปว่างเร็ว
ดูทีมงานหน่อยนะฮะ อยากได้เป็น Burning Hall ฮะ
อ้าวไอ้ห่า มา24 24จ้ะ24จ้ะ
อ๋อเราเจอสลายด้วยฮะแต่เราก็อยากกระดีกระดาไปเลยช่าง
ช่างแม่ง
พูสัก เขาหมดเท่เลย
ช่างแม่ง
24เต็ม
ขี้ดวง
มา28มา
28 28ว่าง
นึกว่าจะบอกเต็ม เนี่ยมันกินเวลาคลิปไปเนี่ยมาห้องนี้ได้ห้องแล้วโอ้โหแม่เจ้า
แม่โจโอ้โหพระเจ้าช็อตมันช็อตมาก มึงต้องเด้งไหมเหรออ๋อไม่เด้งแล้วโอเคป่ะ
รอมันกดไปเราจะมาดูกันนะครับเปรียบเทียบกันว่าไม่มีของกับมีของไหนจะเยอะกว่ากัน
ไม่มีของไม่มีของ50พอมีของ
เดี๋ยวไปเล่นด้วยไปเล่นด้วย
เมื่อคืนนี้วอลแป๊บเดียว
หรือของ
ทั้งคืนเลย
มาสองตัวแล้ว
อ๋อ นี่ครับ โอ้ตัวแรกมาแล้วครับฮะ
แป๊บเดียวนะ
ได้
แป๊บเดียวนะ
คุยกัน
โอ้อยู่ดีๆเราก็กระตุกครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าผมกระตุกตัวแรกผมมาแล้วครับ
โอ้โดลัส
ฝั่งผมทำไมแคนมันสีฟ้าหมดเลยครับ โอ้โดนหนึ่งตัวครับผม โอ้
มาแล้วข้างบนฐานมีหนึ่งจะบนฐานมีหนึ่งจะดีจ้าดีจ้า
เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าฝีมือหรือไอเทมที่มันเก่งกันแน่นะครับ อ๋อหนึ่งตัวอีกแล้วครับอุ้ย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 มุดครับมุดหนีครับ
เนาะยิงหรือเปล่าเมื่อกี้ เอ้าโอ้โห ยิงตั้งขนาดยิงแม่งเลยโอ้โหไม่เพื่อนร้านโอ้เสียใจมากไม่เล่นแล้ว
<laughs>
เสียใจมาก
ทีมงานอย่าร้องครับ ก็ยังคิวกันได้นะครับผม
เสียใจมากโอ้โหเพื่อนร้านอะอะไรอะเสียใจอะ ผมไม่ขึ้นเลย
อู้
ผมไม่ร้องกูไม่ร้องมึงแล้วมามึงกูไม่สนใจแล้ว กูเสียใจคือเพื่อนร้านกูอะโอ้โหแบบ เสียใจ
นะฮะ
อย่างนี้ ผมจะแบบ เสียใจเพื่อนรัก
เรามาลองดูกันฮะผม
เพื่อนหลอน เขาเช็คก็ไลท์เช็คก็ไลท์ซีรีส์ใหม่แลกกับเราไหมเรามีนี่จุดมาแลกเราเป้า เรียกเราเป้า เรียกเราเป้าแลกเราเป้าแลกเราหน่อยพี่แลกเราหน่อย
อู้
โอ้เขามีเช็คก็ไลท์ซีรีส์ใหม่อ่ะเราอยากได้
โอ้โห ยิงไม่ตายเลยครับผม <laughs>
เอาอะไรไอ้มีอะไรไม่แลกโอ้โหทีนี้เอาไง ไม่โหลดเองอ่ะ ไปละหลบแล้วไม่หลบแล้ว
ยศดอกก็ใช่ว่าจะเก่งเสมอไปนะครับผม
เออดอกไม่ดอกไม่ดอกไม่ดอกดอกด้วยชักอะไรซีรีส์ใหม่ถ่ายแป๊บ
นะครับเพื่อนผมได้ Tackle Light Tactical โอ้
โอ้กูเจ็บไอ้สัส
ยิงไม่ตายเลยครับ
ตายหนึ่ง
โอ้โหแตกเลย
สไลไม้สไลไม้1,500
โอ้ อุ้ย เอาเก็บเพื่อนครับเก็บเอาปืนเพื่อนอ่ะอ๋อปืนเพื่อนเป็นลูกซองครับไม่เป็นไร ไม่ครับผมจะเก็บ
เฮ้ยกูลืมไปแต่คนมาได้ช้ากว่าใช้ได้ดีกว่า นี่สัตว์ โอ้เขาที่โลเลย
เจ๋งคิ้วเลยนะฮะเป็นไงฮะ อ้วนเลือดร้อยก็ใช่ว่าจะกากเสมอไปนะฮะ อุ้ยอุ้ยเนี่ยครับจะกากแล้วครับ
เล่นนะฮะคะแนนสไน
อู้ว่ะ ดู <laughs> อ้วนทำไมอ้วนเลือดร้อยวันที่หนึ่งอะครับ
เฮ้ยไอ้ห่า คือพอฝั่งกูเล่นสไนปุ๊บไอ้ยี่ฝั่ง
<laughs>
แค่กับทีมเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยอักใครครับ
รักตัวเองครับ
อู้ว่ะ น่าจะเป็นที่ฝีมือก็ได้นะฮะบางทีมันก็ต้องแล้วแต่ดวง
ยิงกระดองฝีมือทีม
นี่ยังไม่ตายครับอู้แท็กเกิลไลท์ทีทูครับอู้
บอกแล้วครับ
ลายไล่โทนเลยนี่ครับจากฟ้ามาม่วงอะม่วงเข้มอะครับม่วงอ่อนม่วงเข้มสวยครับ แต่กินช็อตไว้ก่อนนะ
ข้างหน้าข้างหลังเลยฮะ
ขึ้นมาข้างบนนี่ครับ
ทีมได้แล้ว
ได้ครับ นี่ไงครับ quickscope อย่างเท่ เอื้อ
โผล่มานัดเดียวเรียกไม่ต้องขอบ
<laughs>
ลงมือขอบ
เอาคุณให้พวกคุณให้มันดันฐานกันเราขึ้นมากันทำไม โอ้ย
แนะนำนะว่าจะของปุ๊บจัดการ
โอ้
ตกใจอยู่
โอ้โหฟัง
อ้วนที่ไหนมายิง
<laughs>
ที่ไหนยิงกูวะ
ผมขอ
อ้วนที่ยิงกูแรกไม่ได้นะไอ้
นี่ครับนี่ อันนี้เป็นปืนเก็บตังค์ซื้อครับผม ปืนถาวรเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นก็น่าจะลำบากหน่อยฮะอ้ว
ไหนทีมใช้อะไรฆ่าเขา
M14 EBR ครับ แต่ตายก่อน ยังไม่ทันได้โชว์เทพเลย
MB4 อ๋อไอ้นั่นนะไอ้
ใช่ครับ
ที่อยู่บ้านกันนะ ดิ
โคตรหน้าด้านเลย
ย่อเนาะ
ไม่ ถ้าไม่ย่อไอ้พวกนี้มันจะบังไง มันจะมองไม่เห็น
กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
โอ้ยเฮียเอ้ย ตายห่าเลย
เต็ม200เต็ม200
จ๋าอ๋อผมอยากเก็บปืนเขาแต่เก็บไม่ได้
ไม่มีสัตว์ไม่มีสัตว์ไม่มีสัตว์อะไรข้างเย้
ไม่ฝั่งตัวเอง ฝั่งตัวเอง ฝั่งตัวเองไม่ใช่ฝั่งคนอื่น ครับผม มันยไม่ มันเชิง มันไม่เชิงว่างงครับ
พี่หนูเสียตังค์
อ้าวฝั่งโอ้
เพื่อนกูแตก
ฝั่งคุณนำแล้วอ่ะ นี่ แท็กเทอร์ไลท์ T2
แตกเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเดี๋ยวกลับก่อน
เพื่อนแตกเลยฮะ
เดี๋ยว
ทำไมผมชอบโดนตุ๋ย
ทีมสัตว์ที่ตายนะวะตัวที่6
ผมโดนตุ๋ยอะครับ มันมาทางไหนผมยังไม่รู้เลย
อุ้ยตัวพิษนี่
หน้ากากมันออกเป็นสีฟ้าๆนี่น่ะ
มันเป็นข้างบนฟ้าข้างล่างมันม่วง
เหมือนมันไล่โทนน่ะแหละ ไล่โทนปกติแหละ มาฮะ มากันต่อมาแก้แค้นฮะ อู้
ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบไม่ตายเลย
ย
เช็คอะไรอ้าวไอ้ทีมตากุย
<laughs> อ้าว
แต่แปว แต่แปว แต่
โอ้ ดูท่าเราจะแพ้นะครับ งานนี้ แต่ไงครับ อย่ายอมแพ้จนถึงเกมสุดท้ายครับผม
โอ้ยโหสัตว์เห็นไม่โดน ฉันโขบไปโดนผมไม่เสียใจเลย
อย่ายอมแพ้จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้ายครับ นั่นคือคติของแคนผมครับ เอื้อ
โอ้โห
<laughs> มา
ผมโคตรห้าวอ่ะทีมเห็นที่ห้าป่ะ ที่ห้าฝั่งเราอ่ะ
ให้ ทำไม
มันเป็นยศบ้างเว้ย
เออ
เป็นยศเป็นหนึ่งบ้าง แล้วมัน มันด่าพวกมึงว่ากาก
อันนี้ให้ไปวิจารณญาณกันเองนะครับว่ามันต่างกันหรือไม่ต่างนะครับผม อันนี้อาจจะเป็นเพราะฝีมือผมกากด้วย
จะวิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ยำ
หาห้องเจอไหมครับอีกสักห้องนึงก่อนครับผมจะตัดคลิปครับ
หาอยู่ฮะ นี่มา
เลอออกรายการเลยตู ไปครับ อ้าวผมทำไมผมอยู่ฝั่งเดียวกับคุณวะครับ มันเด้งครับผมขอโทษ <laughs> เด้งไม่เด้งดูในคลิปเด้งไม่เด้งดูในคลิปเอานะฮะ
โอ้อะไรวะจะดาวกากไปเรียกไม่กากแบบฆ่าแต่ฆ่าแยก ดี
นี่
เฮ้ยเขาหัวเราะ
<laughs> เอื้อ
โอ้ยห่ามึงเฮียนี่ไม่ได้
ไม่เขาเล่นลูกซองอ่ะเราไม่มีปืนไงเราจะเล่นปืนนี้ครับ
ตายหนึ่งจ้า
ตายไม่น่ารอดชั้นไหนมา
ตายสอง
เงี้ย
เลือกความจุดดาวสุดสองโอ้ดาวสุดสองโอ้โห ตามเลย
ครับ ตามทีมงานเราไปครับ
แต่เราไม่ตีนไป
ผมเรียนใจเย็นครับผมไม่มีตัวบวกวิ่งไม่มีครับ ตัววิ่งไว้ไม่มี บึ้ม
อุ้ยบึ้มไอ้ห่าทีมไม่เกิดตายกูด่าเลย
ว้าว
โอ้ยก้า
ใครยังไงล่ะครับโดนระเบิดตัวเองฮะ
โอ้ยก้า
ไหนไหนทีมงานขอเล่นคิดหน่อยทีมงาน
ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ในฐาน
ไอ้เมื่อทีมมึงไม่ได้คนอ่ะ
เอาก็ลงมาเล่นไปถูกเลยเอาว่า โอเคฮะ
ไอ้ชีก็แจกไปไปแล้วก่อน
ล่างอ่ะชั้นหนังสืออะฮะ โอ้ยเลยเอ้าแล้วไม่ช่วยกันหน่อยอะฮะ
เฮ้ยมันเกือบตายแล้วทีมอ่ะพี่หาย
ก็ตายแล้วไงครับ
มันเมื่อกี้มันเกือบตายแล้วทำไมคิดเอง
ไม่ตายก่อนเราตายก่อนที่ดราก้อนจะขึ้นไปอีก
ใจตายป่ะมันเราดันมา
จะยิงยังไงล่ะครับ
แล้วไอ้สัส
นี่ไงครับ
ไม่ใช่ตัวนั้นเป็นตัวนี้ตัวอยู่ชั้นหนังสือมันเก่า
ใช่มันส่องมาไงครับผม
ตัวใช้ซองอยู่กลาง
อู้ ยิงมันไม่ตายอะครับ ผมลองเปลี่ยนแผนมาเล่นคิดถาวรดูครับ
ตองแตกตองแตกตองแตก
ครับผมก็มีคิดถาวรนะคิดหอมวังฮะ อ้าวแตกเลยเพื่อนเราเฮ้ยเพื่อนฝั่งนู้น โอ้ลูกซองนี่แรงจริง
มันอยู่ไกลปะ
ๆโดนไหมครับผมช่วยคุณครับ
19อุ้ยถูกอ่ะ
ซองอีกแล้วเหรอฮะ
ทำไมมันใช้ซองอ่ะทำไมเขาไม่ตั้งชื่อห้องโนซองวะ
ไม่ใช่แนนนะฮะ
เฮ้ย เดินซองปัก
ของแนน ของแนนเป็นซองพ่อกำนัน
แล้วก็ตาย
<laughs> โอ้มันไม่ตายอ่ะครับ
บอกแล้ว
<laughs>
มันไม่ตายมันนอนตาย
ตืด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 
โอ้ชูอา เรียบร้อย
อ้าวหน้าห้องตายหนึ่งไอ้อย่าเพิ่งตายครับขอดูบ้าง
ไป
อยู่ในฐานเลยครับ โอ้
แต้มสองจากบ้านทีมมาเก็ตเนี่ย
โอ้ อุ้ยมีลายตัวอีหลังปืนด้วยครับเท่ครับอ่ะคืน อ้าว
เอา
ไอ้นี่อีกแล้วครับ
ตายปั๊บเลยเหี้ย ตายปั๊บเลย
เท่ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อเก็บไว้สัก30 วัน
เฮ้ยอยากเป็นอย่างวะโอ้โห
โอ้โหโดนอีกนะครับบึ้ม ตายเกิดเลยครับ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเล่นของถาวรนะครับ ของรายวันเราจะไม่เล่น
บอกแล้วแต่ตายเลยบอกแล้ว
เอาล่ะ
เพื่อนกูไหนได้ดอกอักวัน
โอ้ฝั่งนู้นมีอาร์คไอ้นั่นด้วยครับ GSL ฮะ
ได้ กูอยากเล่นก่อนไม่ใช่เลยโอ้เจ๊ได้ที่ไหนไม่อยากโง่อยากเล่น
โอ้แมสคิวเลยครับ โอ้โหยิงไม่ตายครับ
เอ้ยทำไมกดตอบไม่ได้วะโอ้ แม่งเอ้ย
น่าจะเป็น
GL แล้วกดตอบไม่ได้อะไรเนี่ย
GSL drop แล้วครับ GSL drop แล้วครับ
มาทำไมมานั่งกันกลับมาไม่ใช่
GSL drop แล้วครับแมวครับหรือตายแล้วครับ
แบบนึง
<laughs> มันหายแล้วครับ
แล้วทำไมโดนกูอยู่ข้างหลัง
เออ
โดนกูหนีมาไม่มันจ่ายแล้วคน เนี่ย
ไปกันต่อไปกันต่อครับอู้เอาอีกแล้ว
หัวกันวะ
เอามันไม่ตายอะฮะตัวที่มันโดนระเบิดผมว่า ดูนะคนมีของกับคนไม่มีของสกอร์มันเริ่มทด โอ้โหโดนล้าดอะครับ เอาระเบิดตัวเอง
เสียใจพูดเลยเสียใจ
ยังมันว่างอ่ะ EP 2นะครับโชว์กากให้โลกรับรู้ครับผม
ไม่โดนเลยวะ
อ้าวโยนปืนทิ้งทำไมครับเนี่ย เดี๋ยวนี้มันโยนปืนแล้วมันเหมือนจะปักพื้นได้ด้วยนะฮะเท่าที่ผมดู
ไม่อันนั้นคือตกปั้นนะ
ลาดครับอ้าวซองอีกแล้วเหรอ อ้าว
คือแบบยิงจะยิงได้เพื่อนสวนลาดเว้ย
ทีมงานกูหนีไปแล้ว
โอ้หมดแล้วความน่าเสียใจแล้วไม่เล่นแล้วไอ้ห่าเสียใจ
นะอย่างน้อยผมก็จะเล่นให้ถึงที่สุดครับเอาออกเกมแล้วเหรออ๋อนึกว่าออกเกม อ๋อทำใจอยู่
พี่ทำใจมาก แต่ถ้ามันขึ้นมา ขึ้นนี่ผมจะเปิดเลยผมขึ้นเปิดเลยสามนัดมีเปิดเลย
อักเอ็กมัดเหรอครับ
ไม่ใช่
อะไรฮะ
มีสามไป ยิงได้แบบ
ซองเหรอ
ไอ้300 นัดอะ100 กว่านัดอะ
อ๋อ ถ้ามัน ผมแก้แค้นซองได้แล้วครับ ทำไมพีบีไม่ทำคำว่าแก้แค้นเหมือนอวตารขึ้นบ้างอะมันจะเท่มากเลย
เดี๋ยว
อ้าวจบแล้วฮะ
แล้วคือปกมา
<laughs> ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไปคิดกันเอาเองนะครับว่ามันต่างกันหรือไม่ต่างกันครับบ๊ายบายทีมงาน
ได้